ขนาดแค่เพียงลำเดียวเลยพี่น้องเอ๋ยยังขนาดนี้นะฮะถ้ามีอีกหลายๆลำมาจอดพร้อมกันจะขนาดไหน
너도 시원하다. 그치? 바람 불어서 너무 시원하다.
โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะยากที่จะลอกเลียนแบบได้เนาะพี่น้องเนาะนี่คือไทยแลนด์เนาะ โอ้โหโถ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 พี่น้องเอ๋ยนะฮะแรงบ่หยุดชุดบ่อยู่นะพี่น้องเอ๋ยนะตอนนี้บ่าวโบ้ก็ถือว่าอยู่ที่วัดอรุณเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหพี่น้องเอ๋ย หลายๆครั้งที่บ่าวโบ้มาเนาะพี่น้องนะ บอกเลยได้ว่า นักท่องเที่ยวหลายขนาดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสิเป็นวันธรรมดาเนาะพี่น้องแล้วก็เทศกาลโอ้โหบอกเลยว่าหลายกว่านี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะเพราะว่านักท่องเที่ยวเพิ่นก็สิแวะเวียนไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆของ กรุงเทพมหานครเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้โอ้โห ฝั่งนี้ก็หลาย เดี๋ยวบาวโบ้จะขึ้นไปด้านบนเด้พี่น้องนะแล้วก็จะเดินเวียนไปทางฝั่งขวามือแล้วออกไปทางด้านซ้ายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหขนาดแดดแห้งขนาดนี้เด้ แรงบ่มีตกเด้พี่น้องเอ้ย นี่เลย ชุดไทยคือยืนหนึ่งพี่น้องเอ้ยตอนนี้ชุดไทยคือเป็นที่ นิยมของนักท่องเที่ยวเลยเนาะ สวยหล่อกันทั้งนั้นเลย คือตอนนี้เป็นเวลาบ่ายแล้วพี่น้องเอ๋ยบ่ายโมงตรงเลยเนาะพี่น้องเนาะของวันที่27เด้พี่น้องเอ๋ย แดดแห้งขนาดเลย แต่ว่านักท่องเที่ยวเพิ่นก็แวะเวียนเข้ามา เยี่ยมหรือว่ามาเยือนสถานที่ที่เพิ่นอยากมาเนาะพี่น้องเนาะนี่คือวัดอรุณ นี่คือบรรยากาศล่าสุดภายในพระปรางนะฮะพระปราง วัดอรุณ ราชวราราม เดี๋ยวบาบูจะย่างลงไปฟังท่าเรืออีกเทื่อหนึ่ง เสน่ห์กรุงเทพมหานครพี่น้องเอ๋ยนะฮะมรดกทางวัฒนธรรมงามล้ำวัดอรุณ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะเบิ่งตอนมาแล้วก็ตอนกลับเนาะ บอกเลยได้ว่า สุดยอดอีหลีประเทศไทยโถโถโถ โอ้โหเมื่อเรือเทียบท่าพี่น้องเอ๋ยนะฮะนักท่องเที่ยวที่ลงจากเรือและก็จะขึ้นเรือเนาะ เดี๋ยวบาโบชี้พาพี่น้องนะฮะไปเบิ่งบรรยากาศนะฮะตอนที่เดินทางไปท่าเรือสาทรเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห
끊겼어. 그래도 시원하다, 그지? 바람 불어서 너무 시원하다.
โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะฮะยากที่จะลอกเลียนแบบได้เนาะพี่น้องเนาะนี่คือไทยแลนด์นะฮะ
뭐 옆에서도 막 들어와.
ทุกๆสถานที่นะฮะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะนักท่องเที่ยวก็จะ แน่นนะฮะแน่นคือจังที่ทุกท่านเห็นเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือ AI บ่ได้แต่งภาพเด้อพี่น้องเอ้ยนี่คือภาพจริงนะฮะ เดินทางแทบสิบ่ได้เลยพี่น้องแน่น
Ticket blue นะคะ One day. ¿Qué haces ahí?
โอ้โหพี่น้องเอ้ย สุดๆเลยเนาะ ตอนนี้บาโบก็จะลงนะฮะลงเรือนะฮะอยู่ที่นะฮะวัดอรุณราชวราราม เพื่อจะมุ่งหน้าไปอย่างสาทรเด้พี่น้อง ว้าว สุดยอดสุดยอด สุดยอดอีหลีเด้ โอ้โหเรือแน่นเลย เอาบาโบจะขึ้นด้านบนเนาะเพราะว่าด้านล่างแน่นเลย เต็มเลย โอ้โห พี่น้องเอ้ย ป๊าดนะฮะขนาดแดดแห้งขนาดนี้นี่นักท่องเที่ยวก็บ่ย้านเนาะ คือฝรั่งเขาชอบนะฮะ โอ้โห อีกฝากฝั่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย ป๊า
ท่าเรือต่อไป ราชินีเยาวราชไชน่าทาวน์
ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือไอคอนสยามเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดเรือลำนี้บอกไว้เลยว่า ผู้โดยสารหลายขนาดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาดิล่ะ
ไอคอนสยามครับไอคอนสยามช้อปปิ้งมอล
โอ้โห
Look at the way please.
บอกไว้เลยว่าเรือลำนี้เนี่ยฮะ บางตาไปเลยพี่น้อง นักท่องเที่ยวนะฮะ ก็ต่างพร้อมใจกันลงที่ท่าเรือนะฮะไอคอนสยาม โอ้โห ขนาดแค่เพียงลำเดียวเลยพี่น้องเอ้ยยังขนาดนี้นะฮะถ้ามีอีกหลายๆลำมาจอดพร้อมกันจะขนาดใด โอ้โห เมืองไทยพี่น้องเอ้ยยากที่จะเคลมได้เนาะ อ้าวเดินทางต่อนำบาโบไปที่ท่าเรือสาทรเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะ ขึ้นเนี่ย ขึ้นจากเรือแล้วก็ไป BTS เนาะพี่น้องเนาะ จุดนี้นะฮะจะเป็นจุดที่ ชมวิวพลุนะฮะพลุที่จุดเฉลิมฉลองวันปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สะพานตากสินนั่นเอง สะพานตากสินกะจะสองฝั่งจะเป็นสะพานตรงกลางจะเป็นนะทางรถไฟสายนะสนามกีฬา ไปบางหว้านั่นเองเนาะพี่น้องเนาะจะไปเชื่อมต่อกับ รถไฟฟ้าสายสีทองเนาะพี่น้องเนาะ ที่สถานีกรุงธนบุรีนั่นเอง นี่คือสะพานตากสิน โอ้โหนักท่องเที่ยวเต็มเรือเนาะพี่น้องเนาะตอนที่บ่าวโบเดินทางมาจากวัดอรุณนะฮะ แล้วนักท่องเที่ยวก็มาลงฟึบเดียวนะที่ ห้างไอคอนสยามท่าเรือไอคอนสยามแสดงว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ เป็นจุดสำคัญเลยเนาะก็จะเป็น ไอคอนสยามนะครับวัดอรุณนะที่นักท่องเที่ยวเพิ่นต้องการมาเฉพาะมื้อนี้เด้อพี่น้อง โอ้โหเรือก็หลายลำพี่น้องเอ้ยแล่นสวนกันไปแล่นสวนกันมาเนาะ บ่ว่าทางน้ำบ่ว่าทางบกเนาะพี่น้องประเทศไทยนี่สุดยอดอีหลีเด้ บ่าวโบก็ฮอดแล้วพี่น้องเนี่ยท่าเรือสาทรเอ้าเดี๋ยวจะลงไปด้านล่างซะก่อนพี่น้องเอ้ย เพื่อจะขึ้นจากเรือเนาะ ถึงแล้วฮอดแล้วสาทร เดี๋ยวบาโบจะเดินทางต่อด้วยรถไฟฟ้า BTS นะฮะ เพื่อจะมุ่งหน้ากลับสมุทรปราการเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ พอแล้วสถานที่ที่บาโบจะเดินทางมา สำหรับคลิปนี้บาโบเองจะขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาโบเด้อพี่น้องสนับสนุนบาโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มื้อนี้พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สุขสำบายดีจงเป็นของท่านร่ำร่ำรวยๆเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับสำบายดี